ทฤษฎีบทต่อไปนะคะ จะพิสูจน์ว่าเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อผลคูณของความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากับ-1ก็ต่อเมื่อก็ต้องพิสูจน์ทั้งขาไปขากลับเนาะมาดูขาไปกันก่อน ขาไปถ้าเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกันกับแกน y จะตั้งฉากกัน แล้วผลคูณของความชันของเส้นตรงทั้งสองจะเท่ากับ-1มาดู ให้ L1 กับ L2 เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกับแกน y มีความชันเป็น m1 โทษที เป็น m1 กับ m2 อย่างนี้นะ ถ้า L1 กับ L2 ตั้งฉากกันเนี่ย m1 กับ m2 ก็จะเท่ากับ-1ให้ L1 พามกับ L2 พามเป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดกำเนิดแสดงว่าต้องผ่านตรงนี้ แล้วก็ต้องขนานกับ L1 L2 ด้วย L1 พามเนี่ยต้องขนานกับ L1 ก็จะอยู่แถวๆนี้ผ่านจุด00แล้วก็ขนานกับ L1 อันนี้จะเป็น L1 พาม L2 พามก็ต้องผ่านจุด00แล้วก็ขนานกับ L2 อันนี้ก็จะเป็น L2 พาม L1 ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ทีนี้มีเส้นสีส้ม เส้นสีส้มให้เป็นเส้นที่ผ่านจุด10ละกันตรงนี้เป็น10แล้วก็ตั้งฉากกับแกน x โดยตัดเส้นตรง L1 พามกับ L2 พามที่จุด P กับจุด Q อย่างนี้นะ ตัดที่ดูเส้นสีแดง แล้วก็เส้นสีส้มต้องตัดทั้งสองเส้นอย่างนี้ โดยที่ว่าต้องผ่านจุด01แล้วก็ตั้งฉากกับแกน x โอเคนะ ทีนี้มาดูจากรูปเราจะเห็นอะไรบ้างจากรูปให้ P1 ให้ P มีพิกัดเป็นอะไรดีเรารู้อยู่แล้วว่า x เท่ากับ1 y ให้เป็น k แล้วกันถ้าเป็นพิกัด 1k จาก L1 พามผ่านจุด00ใช่ไหมผ่านจุดกำเนิดแล้วก็ผ่านจุดอะไรด้วย 1k จะได้ L1 พามมีความชันสูตรคือ m เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1จากนี้เราก็จะได้ว่าอะไร1ลบ0อ๋อ y ก่อน Y ก็คือ k ลบ0ส่วนด้วย x 2ลบ x 1คือ1ลบ0เท่ากับ k ส่วน1ทีนี้ความชันมันจะเท่ากับ m 1เพราะว่าอะไร ขนานกับเส้น L 1ทีนี้มาดูจุด Q บ้าง จุด Q ก็ทำเหมือนกับจุด P นั่นแหละ ให้ Q มีพิกัด เขียนอะไรเนี่ย มีพิกัด 1อะไร 1อะไรดี 1 t จาก L 2 พามผ่านจุด 0 0 แล้วก็เอามาเลย ผ่านจุด 0 0 กับ 1 1 t จะได้ L 2 พามมีความชัน คือ t ลบ1ส่วนด้วย1ลบ0เท่ากับ t ลบ0ดิ t ลบ0เท่ากับ t เท่ากับ m 2ทีนี้พอเราได้อันนี้ เราจะได้อะไรอีก พอ k เท่ากับ m 1แล้วตรงนี้ k แสดงว่าพิกัดจุดตรงนี้ก็จะกลายเป็นจะเท่ากับอะไรด้วย1 m 1แล้วข้างล่างจะเท่ากับอะไร t เท่ากับ m 2ก็จะกลายเป็น t m 2อย่างนี้นะ พอเรามาดูปุ๊บตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมพีทาโกรัสเพราะว่ามีมุมหนึ่งเป็นมุมฉากตอนแรกเรามาหาพิกัดจุดก่อน ไม่ เราเอาสูตรพีทาโกรัสขึ้นก่อน สูตรพีทาโกรัสว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก A B C ก็จะได้ว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นเส้น ก็จะได้ว่า P Q กำลังสองเท่ากับ PO กำลังสองบวก QO กำลังสองดูจากรูปนะ ดูรูปคู่ไป ทีนี้หาจุด หาระยะห่างระหว่างจุด square root PQ อันไหน P อันไหน Q อันนี้ P อันนี้ Q มันจะได้ ตัวหน้า ลบตัวหน้า ตัวหลัง ลบตัวหลัง ตัวหน้าลบตัวหน้ากำลังสอง ตัวหลังบวกกับตัวหลังบวกลบตัวหลังกำลังสองใช่ไหม แล้วก็จะได้ว่า1ลบ1ทั้งหมดกำลังสองบวกกับตัวหลังลบตัวหลัง m 1ลบ m 2ทั้งหมดกำลังสอง แต่พอเป็นพีทาโกรัสปุ๊บ ทั้งหมดนี้ยกกำลังสองอีกทีหนึ่ง เท่ากับ PO O คือจุด00 P คือจุด1 M 1กับจุด00แสดงว่า เอาหน้าลบหน้ากำลังสองบวกกับหลังลบหลังกำลังสองก็จะได้1ลบ0กำลังสองบวกกับ m ลบ0กำลังสองใส่ square root 1ลบ0กำลังสองคือ1กำลังสอง m ลบ0กำลังสองคือ m 1กำลังสองเลยได้ไหม แบบนี้นะทันนะ บวกกับ Q นี่จุด Q กับ00ก็จะได้1ลบ0กำลังสองบวก m 2ลบ0กำลังสองก็จะเป็น1กำลังสองบวกกับ m 2กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองพอยกกำลังสองปุ๊บ square root จะหาย ไอตัวนี้เท่ากับ0ก็จะเหลือแค่ m 1ลบ m 2ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ1บวก m 2กำลังสองไม่ใช่ m 1กำลังสองบวกกับ1บวก m 2กำลังสองทีนี้ด้านหน้า กระจายพจน์ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับ1บวก1เป็น2บวก m 1กำลังสองบวก m 2กำลังสองฝั่งนี้มี m 1กำลังสองฝั่งนี้มี m 1กำลังสองฝั่งนี้มี m 2กำลังสองฝั่งนี้มี m 2กำลังสองก็จะเหลือแค่ลบ2 m 1 m 2กับ2ย้ายให้ตัวแปรอยู่กับตัวแปร ตัวเลขอยู่กับตัวเลขก็จะเหลือแค่ m 1คูณกับ m 2เท่ากับ2หารด้วยลบ2เท่ากับลบ1เราก็จะได้แล้วว่า ผลคูณของความชันของเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y และตั้งฉากกันจะเท่ากับ-1ทีนี้ไปดูขากลับ ขากลับตรงนี้ อย่าไปยุ่งกับมันเลยเนาะ ด้านบนที่เขาให้มุมมาแล้วเรามายุ่งตรงนี้ดีกว่า พอตัดกันตรงนี้ให้เป็นเซตา ทีนี้มาดูเส้นตรง อันนี้ L1 L1 ทำกับแกน x แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น L1 แล้วก็แสดงว่ามาขนานกับแกน x ตรงนี้ก็ต้องเป็นเซตา1แล้วก็มาดูเส้น L2 อุ้ย มาดูเส้น L2 ทำกับแกน x ตรงนี้ต้องเป็นเซตา2เซตา2ทีนี้ถามว่าเซตา2นี้เท่ากับอันไหน เท่ากับอันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเซตา2เซตา1อันนี้ก็จะเท่ากับอันนี้ อันนี้เซตา1อย่างนี้นะ มาทีนี้ เราจะได้อะไรบ้าง ให้ก่อนกำหนด ให้เซตาเฉยๆนะ เป็นมุม ที่เส้นของ L1 พามทำกับเส้นของ L2 พามถ้านี่เขาบอกว่าคูณกันแล้วได้-1ตรงนี้นะ ถ้า m1 คูณ m2 เท่ากับ-1แล้วก็จะได้ว่าแทนเซตา1จากคลิปก่อนหน้าเนี่ย แทนคูณกับแทนเซตา2เท่ากับ-1ย้ายข้างให้แทนเซตา1เท่ากับ-1หารด้วยแทนเซตา2โอเคไหม เนื่องจากนี่เซตาเท่ากับเซตา1ลบเซตา2มันเท่ากันจริงไหมเนี่ย เซตานี้คือตั้งฉากอย่างนี้เนาะ มันก็อาจจะหมายถึงรวมว่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ คือจริงๆพอดูจากรูปอะพอมันเป็นเส้น นี้ใช่ไหม เขาเรียกอะไรนะ มุมตรงอะมันก็ตรงนี้มันก็จะได้เท่ากับ180อยู่แล้วใช่ไหม มาดูเนื่องจากเซตาเท่ากับเซตา1ลบเซตา2เรา take tan ไป แทนเซตาเท่ากับแทนของ เซตา1ลบเซตา2และทีนี้เราจะเอาแทนกระจายเข้าไป แทนเซตาเท่ากับ แทน เซตา1ลบแทน เซตา2ส่วนด้วยมันเป็นสูตรเนาะ1บวกกับแทนเซตา1คูณแทนเซตา2แต่เรารู้แล้วว่าตรงนี้คือเท่าไหร่เมื่อกี้ -1จาก แทนเซตา1เอามาเลยก็ได้แทนเซตา1คูณแทนเซตา2เท่ากับ-1แล้วเรารู้อะไรอีก บรรทัดล่าง และ มุมเซตาเนี่ย ต้องน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ0องศาแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ180องศา ก็จะได้ แทน เซตาเท่ากับ แทนเซตา1ลบแทนเซตา2ส่วนด้วย1บวกกับ-1ซึ่งส่วนตรงนี้มันจะเท่ากับ0ใช่ไหม แทนเซตาเท่ากับ แทนเซตา1ลบ แทนเซตา2ส่วน0ซึ่งมัน คือเขาไม่นิยามเนาะ ส่วน0คือไม่นิยาม แต่ในระดับชั้นมัธยมก็คืออาจจะแบบว่าหาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ ทีนี้พอหาค่าไม่ได้ เรามาดูแทนคืออะไร แทนคือ แทนอัลฟาเท่ากับ แทนคือไซน์ส่วนคอสใช่ไหม คือไซน์อัลฟาส่วนคอสอัลฟา แล้วเราก็ต้องดูว่าคอสอะไรที่มันเป็นศูนย์คือด้านล่างมันต้องเป็นศูนย์อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ไซน์อ่ะคือเท่าไหร่ก็ได้ ใช่ไหม จะเป็น1รูท2ส่วน2รูท3ส่วน2รูท3ส่วน5อะไรได้หมดเลยใช่ไหม แต่ว่าข้อแม้ของเราคืออยากให้คอสตรงเนี้ยเซตาเนี่ยเท่ากับ0มีอะไรบ้างที่คอสเซตาเท่ากับ0ก็คือ90องศา ถูกไหม แสดงว่า ลบก่อน แสดงว่าอะไร แสดงว่า เจ้าเซตาเนี่ยจะต้องเป็น90องศา พอได้90องศาเราก็จะได้ค่าตรงเนี้ย เราก็จะได้ค่าตรงนี้เป็นอะไรสักอย่างเป็น1ส่วน0อะไรอย่างงี้ใช่ไหม พอเป็น90องศาความหมายมันคืออะไร ตั้งฉาก ดังนั้น L1 พามตั้งฉากกับ L2 พามโอเคไหม